จ๊ะนงผณีของขึ้นโดนดูถูกลูกทุ่งมันดูต่ำฟาดเจ็บที่ต่ำคือใจมึงจ๊ะนงผณีของขึ้นฟาดคนดูถูกว่าเพลงลูกทุ่งดูต่ำถามกลับแล้วยังไงที่ดูสูงแฟนๆแห่คอมเมนต์ล้นหลามเล่นเอานักร้องสาวสุดแซ่บจ๊ะนงผณีถึงกับของขึ้นต้องออกมาฟาดผ่านโซเชียลหลังมีคนบอกว่าเพลงลูกทุ่งต่ำแฟนๆพากันคอมเมนต์สนั่นโดยล่าสุดจ๊ะนงผณีได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กนงผณีมหาดไทยข้อความว่าลูกทุ่งมันดู low มันดูต่ำแล้วยังไงวะที่ดูสูงบอกทีกูอยากขึ้นไปจุดสูงๆอยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงจริงๆแล้วที่ต่ำคือใจมึงค่ะขณะที่แฟนๆของจ๊ะรวมทั้งเพื่อนๆศิลปินพากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นแม่สูงต่ำมีแค่ไฮโลทุกอาชีพมีค่าถ้าทำด้วยใจสูงใครจะดูถูกก็ช่างหัวมันเถอะโฟกัสที่เงินเข้ากระเป๋าเราเท่าไหร่ถ้าแม่มีความสุขก็โอเคความสุขของเราไม่ใช่ความสุขของชาวบ้านอ่ะแม่รักและเจอกันเชียงใหม่กับแก๊งเดิมทุกคนรักแม่นะจุ๊บตั้งแต่รู้จักคันหูก็ไม่เคยออกนอกด้อมจ๊ะเลยชอบที่พี่เป็นพี่ใครพูดตบปากสิยังมีคนแบบนี้อีกหรอนิสัยขอขอบคุณข้อมูลนงผณีมหาดไทยจ๊ะอาสยามภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ